กะสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเนาะจ้า หลังจากคลิปมื้อวันก่อนเนาะจ้ะว่าจะอัปเดตการคลอดลูกของแม่ลาเต้ให้เบิ่งเนาะจ้ะ ตอนนี้แม่ลาเต้กะตกลูกมาแล้วเนาะจ้ะ เป็นตัวผู้ น้องเจได ลูกชายพ่อจัมโบ้ หลานชายมาทาดอร์เนาะจ้ะ มานี่แม่เช็ดหมูกให้ลูก เช็ดหมูกเจไดก่อน อย่าเพิ่งลุก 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 สาวจ๋าบ่ได้แกะตีนน้องเนาะจ้ะ เพราะว่าแกะบ่เป็นเนาะจ้ะ อยู่คนเดียวตอนคลอด บ่าวเอ็นเพิ่นบ่อยู่เนาะจ้ะ แต่ล้วงปากล้วงจมูกอะไรเรียบร้อยแล้ว โรยเกลือให้แม่เลีย ลาเต้เป็นแม่ที่เชื่องเนาะจ้ะ บ่ค่อยน่าย้าน บ่คือตุ๊กกี้ ถ้าตุ๊กกี้นี่ โอ้ย แล่นซนแท้ๆ จับแบบนี้ไม่ได้เลยนะ ตุ๊กกี้นี่ บ่ค่อยเชื่องจ้ะ เพราะว่าตุ๊กกี้เป็นวัวที่ติดแม่พันธุ์มา เป็นลูกติดมานะจ๊ะ เป็นสาวมาแล้ว ไม่ได้โตกับเรา บ่าวเอ็นหากะมาฮอด เจ้าของบ่อยู่ งัวพะคลอดลูก กะอัปเดตให้เบิ่งนะจ๊ะ คือตอนนี้แม่ลาเต้คลอดแล้ว ได้ลูกชาย น้องเจได สมบูรณ์แข็งแรงดี เพิ่งได้ยังไม่ถึง 30 นาทีเนาะจ๊ะ น้องก็ยังบ่ออกเนาะจ๊ะ คุณพ่อกำลังปูฟางอยู่ ลองน้องก่อน วันนี้ไม่มีแดด แต่ก็ฝนไม่ตก แต่ก็ฮ้อนๆ อยู่นะจ๊ะ ฟ้าครึ้มๆ เป็นอึมครึม ไปดูหน้าเจไดใกล้ๆ หน่อย เจได อย่าเหยียบน้องลาเต้ ตอนนี้สุดหล่อของเราเจไดก็ลุกกินนมแล้วเนาะจ้ะ เจไดลุกกินนมแล้ว น้องเพิ่นออกแล้วเนาะจ้ะ แม่เพิ่นก็ลุกให้นมแล้ว คอมเมนต์กันมาได้เด้อจ้า งามหรือขี้ร้ายอีหยังจังใด พอเบิ่งหรือบ่เนาะจ้ะ เป็นลาเต้วัวแม่แรกเนาะจ้ะ ได้ลูกชายน้องเจได สีได้อยู่จ้า แข้งขาเพิ่นก็โอเคอยู่ โหนกเป็นโหนกหลัง <laughs> จ้า เจไดกินนมแล้วครับ จ้า ได้ผู้ชายเนาะจ้า คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่เนาะจ้า คลิปนี้สาวจ๋ากับบ่าวอินก็สิได้ลาไปกับภาพน่ารักน่ารักของน้องเจไดเนาะจ้า ผมชื่อเจไดครับ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีค่ะ